สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับหมู่เฮารายการบ้านนาพาแซ่บครับผม มื้อนี้มีมีหยังครับน้องกาย
เมนูตำทะเลครับ นี่ มีกุ้งสด แล้วก็ปลาหมึกครับ
ต่อไปเฮาก็สิมาทำการซิมครับผม
เอาครับจ่าซิมก่อนเลย
เอา เฮ้ย
ปลาหมึก
นี่กุ้ง
แซ่บบ่ครับ เป็นไดเบิ่มแซ่บบ่
อื้อหือแซ่บครับ
อันนี้ก็สิมีลิงหน่อยมาแจมนะครับ อืม
มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันครับ
จะเมาอย่างนั้น
เขาเจ้าสูบซ่ามาเด้อครับ
อืม
เป็นไดครับแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
ได้กุ้งมาแต่ไสครับไปใส่มาติ
ใส่ตุ่มครับ
โอ้ใส่ตุ่มได้กุ้ง
ใส่ตุ่มกุ้ง
ได้กุ้งทะเลครับ
แม่นครับ
ทะเลน้ำจืดครับ
ทะเลหนองแวง
ครับ เป็นไดครับไอ้เบิ่มไอ้เบิ่มเป็นไดครับแซ่บบ่ครับ
เฮ้ยกุ้งสด ไอ้ผมจะกินกุ้งสดเป็นบ่ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังครับนี่
อันนี้ บักถั่วพูครับ
แม่นบ่
แม่น อันนี้ผักหยังก่อนเนอะ
ลองลองลอง ลองสดเสียงดังๆนะครับ จั่งซี้ไหมครับ
โอ้โซเสียงบ่ครับ เดี๋ยวครับคำต่อไป
ครับสด สด นะไอ้เบิ่มลองสดดู
เดี๋ยวคันสิซดต้องตักน้ำมันก่อนครับ ซดแห้งก็ย้านสำลักบักพริก โอ้ย
มันบ่ฮ้อนนะครับบ่ต้องเป่า อื้อปานบั้งไฟขึ้นนา เอ้ยขึ้นฟ้าบ่แม่นขึ้นนา
มาเด้อพี่น้อง
บ่กล้าสดคือเราครับ เดี๋ยวสมัคร
มาเด้อพี่น้อง
อันผักนี่ได้มาแต่ไสครับผม
เก็บมาจากทงไฮทงหน้าตัวครับภาคนี้
บ่ แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราซุมื้อนี้มีฮอดตลาดขายเด้อครับผม
แม่ครับผักกันแย่งก็มีครับ บ้านจานนี่อย่างหลายเลย
เอาครับอ่า
เผ็ดแห้งครับ
โอ้ย โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่
พริกกระแส
แซ่บเป็นตาตาย
แล้วสรุปมันแซ่บบ่ครับแต่ว่าเป็นตาตาย
แซ่บแห้งครับแซ่บอยู่สมัครบักพริก
อ๋อ อ๋อ
ปลาหมึกนี่เขาได้มาแต่ไสก่อน
อุ๊ยยุงตอม
ใส่เบ็ดมากเนาะ ปลาหมึกนี่ใส่เบ็ดมากนะครับ
โอ้ย
ช่วงนี้น้ำน้ำท่วมหลายครับ
น้ำตาไหล เดี๋ยวพี่น้องใส่น้ำกัน กุ้งปลาหมึก แกมบักทั่ว อืม
แซ่บบ่ครับ
มีข้าวเหนียวนี่แซ่บครับ เนาะ เฮ้ย ธรรมดาครับเราสูบซ่ามาก รายการนี้มีแต่คนเสียตื่นดีครับ บ่ตันอยู่น้ำ โอ้ย เสิร์ฟไปเลยบ่ขาดสดเลย
ครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากินนำนะครับตากล้องตาหยังก็สิ
อยากละอยากละอยากอยู่ครับ
เออตากล้องเริ่มอยากแล้วครับน้ำลายย่อยโป๊กๆอยู่นะครับเบิ่งโอ้ย
ครับก็ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปกินตำ ของผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ